เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเขาแจ๋ว
ฮึด เฮ้ย
เลือกไปรับรอง
เป็นไงบอกแล้วอย่ามาเล่นกับ
ต้องแจ๋ว
เข้ยาง ออกตกปลาตอน5 โมงเย็นนะครับตอนนี้ก็5 โมงครึ่งครึ่งชั่วโมงมาแล้วหนึ่ง แต่ตัวนี้ปล่อยครับไซส์มันเล็ก
หอบใจมาโทร
ยางค่ายเทียวฟอกอันนี้เธอเป็น
ไม่ได้คุยวอ
นี่
เบอร์หนึ่งเบอร์สวย
ไอ้เฮ่
เลือกตั้งนายก
ยาง จอยเฮ่อะ
ขอแรงใจด้วย
รุ่นเก่าแต่ก็เก่าตลอดตัวเล็กตัวน้อยได้หมด
ตัวช่วยมีบ้างไม่น้อย20 ธันวา ต้องไปกราบนายกอบจ
ปล่อยมันไปครับตัวมันเล็ก
เบอร์หนึ่งช่วยกันบอกต่อ
ตัวเล็กมากเลย
วอนหลวงพ่อ ช่วย
ก็ออกมา5 โมงเย็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวกลับไปกินแม็กดีกว่า
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีที่เคารพรัก
อันนี้ปล่อยมันครับ ตัวนี้ปล่อยไปเดี๋ยวไปกินแม็กแทน
วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม
ปล่อยในกระชังแล้วเดี๋ยวมั้ง
2563 เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เป็นวันเลือกตั้งนายก
ปล่อยแล้ว
และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงโดยพร้อมเพรียงกัน
โอเคครับฝากด้วยครับผลงาน
อย่าคิดว่าพัฒนา
กบยางค่ายทีโอฟ็อก
ชาญ อดีตนายกอบจปทุมธานี
เฮ่ จอเฮ่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
น้ำแบบเนี้ย
ชาญพวงเพชรเบอร์หนึ่ง
ใสๆโล่งๆก็ตีได้จอเฮ่
ผลงานเด่นชัดวิสัยทัศน์กว้างไกล
action รุนแรง
พร้อมรับใช้ชาวปทุมโปรดเลือกลุงชาญใจดีชาญพวงเพชรเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมผู้สมัครสจ
จอเฮ่
กลุ่มปทุมรักไทย
มีไอ้โขงด้วยนะนี่ไอ้เฮ่แล้วก็มีไอ้โขง
เพื่อเข้าไปทำงานรับใช้ท่าน
นี่เอาไอ้เฮ่มาตก
ปทุมรักไทย
5 โมงออกมา5 โมงนี่ 5 โมงครึ่งครึ่งชั่วโมง
เราประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องเข้าสู่สภา
มีเวลานิดนึงก็พอขายคันไม้คันมือ
ว่า
โอเคแล้ว
โปรดเลือก
เดินทางกลับ
อดีตนายกอบจ
มาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยขับรถมา10 นาที
เบอร์
มาถึงหมายนะหมายดูหมาย
ชาญพวงเบอร์หนึ่งผลงานเด่นชัดวิสัยทัศน์กว้างไกลพร้อมรับใช้ชาวปทุมโปรดเลือกลุงชาญใจดี
ดูหมายดู นี่นะ หมายไม่ค่อยสวยหรอกแต่ปลามันตัวเล็ก
ชาญพวง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมผู้สมัครสสกลุ่มปทุมรักไทยเพื่อเข้าไปทำงานรับใช้ท่านกลุ่มปทุมรักไทยพร้อมสารงานต่อต่องานเพิ่มริเริ่มงานใหม่รับใช้พี่น้องเหมือนเดิมอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม
หมายก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยจอเฮ่มัน
เวลา 8
action เนี่ยแบบ
เข้าคูหารับบัตร
เล้าปลาได้ดีมาก ตัว ใหญ่ตัวน้อยได้หมด
เรื่องสจ
จอเฮ่
สคุณภาพ
เล้าปลาได้ดีมาก เห็นไหม จอเฮ่มันจะเล้าปลาได้แบบ action มันจะแรง นี่ โอเคครับไงก็ฝากผลงานไว้แค่นี้ครับคลิป เล็กๆสั้นๆ5 โมงเย็น ไม่ได้ออกมาทั้งวันวันนี้ไปธุระมา ไปธุระกลับมาก็เลยออกมาหน่อย ให้พอหายคัน ตอนนี้หายคันแล้ว เจอไอ้แว้นมากัด ไอ้แว้นน้อย ไอ้แว้นมันมาเล่นก่อนถ้าไอ้แว้นไม่มาเล่นก่อนนะ พ่อแว้นมาเล่นเลยล่ะ ไอ้แว้นไม่มาเล่นก่อนพ่อไอ้แว้นเล่นเลย เดี๋ยวลองฝั่งนี้ดูสักไม้หนึ่ง ถ้าไม่มีก็กลับครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีตัวนะ ยามเย็นๆแบบนี้แสงจะหมดเดี๋ยวดู แสงจะหมดแล้วอุ๊บ น้ำหนักดีตีไกลครับ ดู action ของมันเป็นไง ลากมาช้าๆ action มันจะออกมีปลาไล่มาเป็นคลื่นเลย ยุงก็จะมาแล้วครับเดี๋ยวต้องจับแล้ว ดู action ไปนะ เฮ้ยาง action ดีมากปลากัดดีสมัยก่อนนี้ขายดีนะ รุ่นเนี้ย โอเคครับยังไงก็ฝากผลงานไว้เท่านี้ครับวันนี้ออกมาแป๊บหนึ่งก็พอได้คลิป ลงไว้ ได้ดูเล่นๆ ขำๆไปแล้วกัน ถ้าไม่ขำก็หยิกให้ตัวเองร้องไห้ก็เลย <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ